ครับสรรหาแต่แดกวันนี้จะทำเมนูแกงส้มชะอมไข่นะครับ วัตถุดิบนี่ก็มีปลาเราใช้ปลานิลนะครับ ไข่ไก่ ชะอมครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของเครื่องแกงครับ จะซื้อเองจะตำก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก แล้วก็มะขามเปียกครับ วัตถุดิบมีเท่านี้ครับ ต่อไปดูวิธีทำเลยครับ ครับตอนแรกก็ตั้งหม้อ ใส่เกลือครับเดี๋ยวต้มปลาก่อนครับ ครับน้ำเดือดก็ใส่ปลาไปเลย ครับระหว่างรอปลาสุกเราก็จะมาเตรียมไข่ชะอมนะครับ ครับเราได้ไข่ชะอมประมาณนี้ก็จะไปหั่นครับ ครับได้ประมาณนี้ก็จะพักไว้ครับ ครับเราก็จะโขลกพริกแกงกับเนื้อปลาครับเมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้วต่อไปก็เป็นวิธีการต้มครับ ก็จะใช้น้ำต้มปลาเดิมครับ แล้วก็จะเติมน้ำลงไป ครับพอน้ำเดือดเราจะใส่เนื้อปลากับพริกแกงที่โขลกลงไปครับ ครับเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำมะขามนะครับ ตามรสชาติปากครับ ปรุงเอาตามที่ชอบเลยครับ ครับแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าสักหน่อยนะครับ เพิ่มความนัว ครับถึงจุดนี้ปรุงรสถูกใจเราก็จะใส่ชะอมลงไปครับ แต่ก่อนที่จะใส่ชะอมถ้าใคร ชอบทานกุ้งก็ใส่ได้ครับ กุ้งสดใส่ลงไปแล้วก็ใส่ชะอมลงไปครับ ก็จะใส่ผักกาดขาวเพิ่มสักหน่อยครับ สุดท้ายท้ายสุดก็น้ำมะนาวครับ ใส่ตัดเป็นรสชาติแฝงครับ ครับก็เป็นเสร็จครับ แกงส้มชะอมไข่ง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่จะแดก ลองตามดูครับง่ายๆรับรองอร่อยชัวร์ครับ